ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะไม่มีหน้าผมออกมานะครับผม ผมจะให้ดูน้องหมาผมแทนนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้จะ ไม่มีสาระนะครับผม จะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าผมเนี่ยพยายามตามหาข้อมูลมากเลยเกี่ยวกับปลาทูนะครับ ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้หรือเปล่า คือต้องบอกว่าผมพยายามหาสุดความสามารถแล้วนะ ผมก็เจอแค่แบบเป็นคำพูดปากเปล่าในคอมเมนต์บ้างใน คอมเมนต์ใน Facebook อะครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถหาแหล่งข้อมูลอ้างอิงได้จริงๆจังๆเลยนะ ว่าปลาทูอะคนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้ไหม ส่วนมากอะผมมักจะนำข้อมูลมาจาก เว็บต่างประเทศใช่ไหม ในเว็บต่างประเทศเนี่ย คือปลาทูอ่ะเขาเรียกว่าแมคเคอเรลปลาแมคเคอเรล แล้วปลาแมคเคอเรลเนี่ย ของบ้านเขาก็น่าจะคนละสายพันธุ์กับปลาทูบ้านเราอะครับผม คือมันมีข้อมูลที่แบบบอกเรื่อง ปลาแมคเคอเรลกับกรดไหลย้อนอันนั้นน่ะเจอ แต่ว่ามันไม่ใช่ปลาทูของสายพันธุ์บ้านเราอะครับผม ผมก็ไม่กล้านำมาอ้างอิง แต่ถ้าให้นำมาอ้างอิงก็ได้นะ มันหมายถึงว่าปลาแมคเคอเรลคนเป็นกรดไหลย้อนก็กินได้ แล้วปลาแมคเคอเรลก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งในสายพันธุ์ของปลาทูเหมือนกัน ถ้าบอกว่าปลาทูกินได้ไหม ถ้าอ้างอิงตามปลาแมคเคอเรลมันก็ถือว่ากินได้ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปลาทูจริงๆที่บ้านเรา ทำกินนะครับผม แต่ว่าตามแหล่งอ้างอิงไม่ใช่แหล่งอ้างอิง ที่เขาเม้นๆกันหรือว่าผู้เชี่ยวชาญ มาเม้นเนี่ย คือเขาก็แค่เม้นเฉยๆอะแต่ว่าผมอยากได้ แหล่งอ้างอิงจริงๆจังๆไง อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเรื่องปลาทูเนี่ยผมไม่สามารถหาได้เลย แล้วผมก็อยากรู้จริงๆ จริงๆแล้วมันก็มีวิธีแหละ นั่นก็คือ เราอะกินแล้ว แล้วถ้าเราเกิดอาการไหม ถ้าเกิดก็เลิกกิน แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่กิน อันนั้นคืออาการของที่แบบจะรู้ได้ว่าเราเหมาะกับอาหารชนิดนั้นไหมสำหรับกรดไหลย้อนนะครับ แต่ว่านั่นแหละ ผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลได้จริงๆจังๆเลย ดังนั้นใครมีข้อมูลหรือใครรู้หรือใครลองแล้วเป็นไงบ้าง มาลองบอกกันด้วยนะครับว่าคุณกินปลาทูแล้วคุณมีอาการไหม สำหรับส่วนตัวนะ ผมกินแล้วผมก็ไม่มีอาการแหละ <laughs> แต่ผมอยากได้ข้อมูลจริงจังแล้วก็บอกว่าไม่ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะฮะ แค่อยากมาบอกว่าถ้าใครรู้ก็บอกด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ